สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่
ขนอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเรามาทำธุระที่จังหวัดชุมพรแล้วเราก็เลยขับรถมาเที่ยวนะคะที่สุราษฎร์นะคะที่ขนอมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแต่ว่านะ
วันนี้เรามาพักที่ Villa Camaran นะคะรีสอร์ทที่หาดขนอม
แต่ว่าตอนตอนตอน ตอนที่เรามาตื่นตอนเช้าไปอาบน้ำเสร็จ นาก็ใส่ชุดสวยๆแล้วก็ไปเดินเดินงานแต่งค่ะ
อ๋อนาราเขาไปงานแต่งงานมานะคะแล้วก็พาเขามาเที่ยวที่ขนอมเดี๋ยววันนี้นาราจะพาไปดู
ในห้อง
ห้องพักของเราในวันนี้นะคะอ่านาราพาเพื่อนๆไป ดูห้องพักที่
Let's go.
Villa Camaran กันดีกว่าค่ะ อ่า อ่า นี
ส่วนนั้น่ก็เป็นตู้เย็น
นะคะ
ว้าว
อันนี้คือตู้เย็นนะคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะ
อ่างล้างมือค่ะ
อ่างล้างมือ
มีหอยอยู่ข้างบนนะคะ
อื
มีข้างนู้น
ม อันนี้คือเตียงสปานะคะ สามารถนอนทำสปาในห้องได้เลย มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ นี่
มีไดด้วยค่ะมีไดด้วย
อ่า นะคะ
มาดูฝั่งนี้ด้วย
อ่า ดูในตู้เย็นตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทานได้หมดเลยอนาราเปิดตู้เย็นให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ทานได้หมดเลย ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะคะ
มีไดด้วยค่ะตรงนี้ก็มีโค้กให้ด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะ เราไปดูด้านในห้องกันค่ะ
เฮ้ย
พาเพื่อนๆไปดูด้านในห้องกันลูก ด้านในห้องค่ะ เดินนำเพื่อนๆไปเลย อ่า เปิดออกมาเจอห้องนอน โอ้โห สวยมากเล
แต่ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้
ย อ่า ตรงนี้เขามี อ่า เป็น ไฟฉายให้นะคะ เอาละค่ะ ไปเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ พาเพื่อนๆไปต่อเลย นี่อ่ะเดี๋ยวคุณแม่วนให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะคะ สำหรับห้องนอนของเราในวันนี้นะคะ โอ้โห
โอ้ตรงนี้ก็จะมีโซฟาให้นั่งค่ะ
อ่า อันนี้นะคะเป็นห้องนอนนี่ ในส่วนของห้องนอนนะคะ อืมอานาราพาเพื่อนๆไปดูด้านหน้าค่ะ
อยากดูเหรอคะ
ไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า โอ้โห เปิดห้องออกมาเป็นสระว่ายน้ำ
ที่สระว่ายน้ำกับทะเลอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็
นี่อ้าวดู
แล้วมีใครอยู่บนเตียงไม่รู้อ่ะ
นี่นะคะ เป็นสระว่ายน้ำ ติดทะเลเลยนะคะ
Oh my god!
อ่านาราดูสิ อ่า
น้ำเย็นเนาะ
น้ำเย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
น้ำเย็นใช่ไหมคะ พร้อมที่จะเล่นน้ำหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ Let's go.
อ้าว บอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวนาราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวคนหน้าลาขอตัวลาไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
บ๊ายบาย